วันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสองเนี่ยอ้อมีเงินอยู่เก้าสิบสามบาทอือฮึ สามสิบเอ็ดพฤศจิกาก็คือวันสุดท้ายของเดือนสิบเอ็ดอ่า ตลอดเดือนธันวาเนี่ยอ้อเก็บเงินทุกวันเลยวันละเท่าๆกัน อ๋อเป็นคนเก็บเงินอ่าวันละเท่าๆกัน ในวันที่หนึ่งมกราเนี่ยนะคุณแม่ให้เงินอ้อเพิ่มอีกสองเท่าของเงินที่อ้อมีอยู่ ตีความคำว่าเงินที่มีอยู่ เงินที่มีอยู่คือ
เก้าสิบสาม
บวกกับ
อ่า สองเก้าสิบสาม
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
สองเท่า
ใช่ใช่ เขามีเงินเก็บด้วยเดือนธันวาเดือนธันวามีกี่วัน
อ๋อ
สามสิบเอ็ดนะฮะ ก็คือไม่รู้เก็บวันละเท่าไหร่อ่ะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยคูณด้วยสามสิบเอ็ด แล้วให้สองเท่าใช่ป่ะ โอเคไหม เนี่ยเลขเนี้ยแม่ให้เงินเท่ากับเลขเนี้ย นะครับ อืม หลังจากที่อ้อได้เงินจากคุณแม่แล้วเนี่ยอ้อมีเงินรวมทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบบาท โอ้ อ้อมีเงินรวมทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบบาทนะ ในเดือนธันวาอ้อเก็บเงินวันละกี่บาทครับผม ก็คือวันละ x บาทใช่ป่ะ x ก็คือตัวเนี้ยถูกป่ะ ทันไหม x ก็คือสี่เหลี่ยมอ่ะ เพราะนั้นเงินทั้งหมดคือเก้าร้อย สามสิบจะต้องเท่ากับใช่ป่ะ เงิน แม่ บวกเงินตัวใช่ไหม ถูกไหมฮะ เงินตัวเองก็คือก้อนทั้งบนใช่ป่ะเก้าสิบสาม เก้าสิบสาม บวก สามสิบเอ็ด x ทันไหมนี่คือเงินตัวเอง ทีนี้บวกเงินแม่ที่เป็นอย่างนี้อีกสองเท่าใช่ป่ะจริงๆแล้วมันก็คือเลขนี้คูณเลขสามจบไม่จบ ฟังทันไหม ทันนะมันก็คือเอาเลขสามเข้ามาคูณนะ เท่ากับเก้าร้อยสามสิบ บาท นะฮะ เอาละเอาละ ก็แก้สมการนี้ นะครับ เราก็แม่สามตัดเลยก็ได้มา ปึ๊บ มันก็ได้เท่าไหร่วะสามหนึ่งศูนย์เท่ากับ เก้าสิบสามบวกสามสิบเอ็ด x เพราะนั้น สามสิบเอ็ด x ก็เลยเท่ากับ สามหนึ่งศูนย์ลบเก้าสามใช่ปะ ลบตรงนี้สามหนึ่งศูนย์ลบเก้าสาม เหลือเจ็ด เหลือศูนย์ ยืมมันหนึ่งนะ เหลือสอง สองร้อยสิบเจ็ดนะฮะ เพราะนั้น x เดียวก็เลยเท่ากับสองร้อยสิบเจ็ดหารด้วยสามสิบเอ็ดนะฮะ โหทำไมมันยากงี้ เดาว่าเจ็ดครั้งแล้วกัน ได้ไหมเจ็ดครั้ง ลองดูนะ สองเอ่อก็เอาเจ็ดมาคูณสามสิบเอ็ดไปเลยอ่ะ สามสิบเอ็ดคูณเจ็ด ลงท้ายด้วยเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมสอง หนึ่งอ่ะอืม เท่ากับเจ็ดเพราะนั้นตอบละ x ก็เลยเท่ากับเจ็ด เออ เหมือนจะเก็บได้เยอะนะ เก็บตังค์ได้วันละเจ็ดบาท <laughs> โอเคไหม นะฮะ